สวัสดีค่ะเบนยายอุ่นกกอกค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนนะคะ ช่วยส่อง เผื่อไม่เห็นก็ช่วยส่องกันนี่แหละ
แผนที่แผนที่
ลานเอาเครื่องมือ โดรน ขึ้น
อืม
ก็ประมาณนี้ นี้ก็จะมอบให้กับ ส่วนกลาง
เราจะมอบคดีให้
ถูกต้อง
อ๋อวันนี้ไม่เกี่ยวกับบริษัท
ยังครับเป็น ยังยังอยู่ที่เดิมยังอยู่กับตู้เดิม
พี่แล้วคนลากไม้จะโดนกี่วัน
ก็
ต้องช่วย
ดูกันนะคะว่าจะเป็นผลยังไงนะตอนนี้ก็มี กล้องใหญ่ส่องอยู่นะคะ
ภาพพื้นที่ทั้งหมด ส่งงานไปที่ส่วนกลาง เมื่อวานเนี่ย
ป้องกันนะคะขณะนี้นะคะที่ เอฟ ซี เรามาตามดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เอฟ ซี เรามาดูกันนะคะ เสียงไม่เป็นไรนะคะ ระบบวัดแรงนะคะ
สวัสดีครับ มีมั่งมีรูตินแซบครับผมสวัสดีครับผม มาให้กำลังใจผมเด้อ ตอนนี้ก็ เห็นว่ามาอ่า วางจุด mark ไว้นะครับผมจุดนี้นะครับเนี่ย จุดที่เป็นเหมือน
จุดพิกัดนะคะเป็น
เป็นสี่
เป็นพิกัดในการดูนะคะ
เหลี่ยมนะครับ
ก็คือการ นะคะ อ่า เรา เราก็ขยับนะคะ เพราะว่า เอ่อ เจ้าหน้าที่บอกว่าอยากจะเอ่อ ขอใช้พื้นที่นะคะ ในตอนนี้นะคะ เอ่อ เจ้าหน้าที่จะวาง เอ่อ อะไรนะ จุด ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องขยับนะคะ เพื่อที่จะให้ เอ่อ เจ้าหน้าที่นะคะ ได้ทำงานนะคะ คงไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็โอเค อยู่ที่ เอ่อ ดูเหตุการณ์ รอบนอกนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะวางแปลงนะคะ ก็คือจุดนะคะ จุดในลักษณะที่แบบว่า คือไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะ เน็ตหมุนแล้วนะคะ เอฟ ซี มันไม่หมุนแล้วมันร้อนนี่แหละ เครื่องร้อนแล้วนะคะ พี่พี เอฟ ซี นะ จะเป็นคลิปมากกว่านะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะกำลัง เอ่อ เอ่อ ให้นะคะ การสื่อนะคะ ออก ออกขยับออกนะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นะคะ ได้ทำงานนะคะ ซี พี ยู นะ อยากทำเครื่องทำน้ำเย็นนะคะ ให้ ให้กับโทรศัพท์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่า มันร้อน แต่เราจะพยายามขึ้นให้ได้นะคะ แอดสู้นะคะ แอดสู้มากๆเลยนะคะ ตามติดทุกสถานการณ์นะคะ ตอนนี้ โอเค นี่ค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ อ่า นี่ค่ะ ขณะนี้นะคะ ศูนย์แปดหนึ่งห้าห้าสามหก ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะ ก็เอ่อได้กันที่นะคะ เครื่องร้อนด้วยนะ เพราะว่าเราเออพี่พี่หมวยสวัสดีค่ะ เบนซ์ค่ะ ค่ะ ไม่เมื่อเมื่อเช้าลุงพลไปเอ่อที่นี่ไง เขาบอกว่าไปวัดนะเมื่อเช้านี้ ใช่ ใช่เต็มเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เอ่อเขาก็กันกันสื่อแล้วก็เอ่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานนะคะ ตอนนี้ค่ะ อ่าเกี่ยวกับปู่ปาริจิตนะคะ เพราะว่ารู้สึกเขาจะวางวางเอ่ออะไรนะคะ ที่เป็นผ้าที่ตีกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เหมือนคล้ายๆกับเป็นจุดใช่ไหมคะพี่พี่หมวยเคยเคยเห็นไหมคะ ใช่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เดี๋ยว เพราะถ้าเขายกมาทั้งขบวนอย่างนี้ก็ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ดู
แต่ว่าเครื่องของเตยตอนนี้มันร้อน มันขึ้นไม่ได้
เพิ่นเพิ่น ยังบ่ได้เพิ่นยังไม่ได้เฮ็ดสัมภาษณ์
แต่แต่เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนแต่เดี๋ยวเพื่อนก็จะออกมาพูดเอง แต่ว่าตอนนี้เพื่อนบอกว่าขอขออนุญาตแบบทำงานก่อน <laughs>
จ้าตอนนี้เขาดู
แต่ว่าค่าจ้างค่าหาเด้อย่าเด้
ค่ะ
อ
อ้าว
เครื่องบินเล็กเครื่องบินเล็กขึ้นแล้ว
จ้ะ
จ้าขอบคุณหลายๆ
จ้ะ
นี่
ด้วยจ้า
จ้ะจ้ะ ก็ได้
ใช่ค่ะ
มาอั่นขึ้นฮอดแต่ย่าเพราะว่าสิ
ค่ะ ค่ะพี่
จ้า
จักสิจักสิมาหาไผเนาะ
ค่ะพี่ค่ะ
จ้า
หาลุงมันบ่อยู่เพราะว่าลุงกับอัน อันนี้เพิ่นก็บ่ได้มาอั่นบ่ได้มามาเฮ็ดกิจกรรมตรงนี้กับเราอะเนาะ
มาแล้วค่ะ เฮเลยนะคะ พี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ อ่ามีค่ะ
ก็เลยอ่าอยาก
มีช่องแปดสามสี่นะคะ แต่ไทยรัฐเหมือนจะไม่เจอนะคะ
มีคนทำตะกร้าแล้ว
คะ
มีคนทำตะกร้าแล้ว
คืออะไรคะ
มีคนทำตะกร้าเหรอ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว ต้องขออนุญาตบังร่มนะคะ บังร่มก่อนนะคะ พี่พีขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับเบนซ์นะคะ ขอบคุณค่ะ